ครับ
อือหือ
โอ้ย ต้น สวย มันต้องโดนอ่ะปลายต้องโดนอ่ะ
โดนเลยสัตว์
อุ้ยรอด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  เฮ้ยอะไรอะ ปลาอะไรต้น เต็มแห่เลย ปลานิลเหรอ
ไอ้นี่ตัวใหญ่มาก
หลุดเลย <laughs> เปิดเลย หลุดตัวนึง
โอ้โหใหญ่
อุ้ย
เป็นโล
อีช็อกเกอร์ด้วยเหรอ
เจอ
ช็อกเกอร์ตัวเล็กแม่ใหญ่ได้ตัวใหญ่ เฮ้ยตะเพียนตัวใหญ่ปะเฮ้ยเขาปลาอยู่นี่วะ
กินแหน
ปลานิลตัวใหญ่ปะ ปลานิลตัวสวยนะ เฮ้ย ตะเพียนก็สวย ว้า ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย ชบ
ใหญ่ๆอ่ะ
เพียนไซส์สวย มันออยตรงนั้นเหรอ
กินไอ้นี่มากิน มีต่อด้วยเมื่อกี้
เกมเลย
เกือบแล้ว
เกือบเกมแล้ว ดีดึงเร็วนะ ตัวต้องมีตัวปะ แต่เพียนใหญ่ ใกล้ๆหน่อยนะ ตื้นเหรอ นั่นไง
แดงมาเลย โอ้ใส่ใหญ่ สองตัว
สองตัว เฮ้ยตรงนี้ปลานิลใหญ่เนาะ
เออ
เออ เว้ย ให้เจอที่เฉยเลยวะ เจอหมายวะ
ใส่ใหญ่หมดเลยวะ
ไซส์สวยเลย ตรงนี้เราก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เมื่อกี้ยังวิ่งเลียบคลองบางปลามาอยู่นะครับผมทะลุมานี่ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่ง
ทางจะไปบางเลนอ่ะไม่รู้ไง
ทางจะไปบางเลนนะไม่รู้ว่าตรงไหนละ ตอนนี้เรา มีอยู่เนี่ย มีเยอะเนี่ย ไซส์เนี่ย ดูดิ น้ำชมดูดิ โอ้วันนี้ไซส์อ้วนมาก ดูดิ โหอ้วนจริงนี่น้ำชมดูดิ ตอนหน้าพี่ต้นเลย <laughs> กี้เห็นมันขึ้นอยู่ไง มันจิบไอ้นั่นไม่เห็นเลยนะ นี่ไป
ดี
คลองนี้ไม่เคยผิดหวังนะเพราะว่าตอนนั้นมาผักตบมันเต็มคลองไง แต่ว่ามันมีปลานิลเยอะ ตอนนี้ไว้มากับตาทอม มาเยอะ ไซส์โอเค ไซส์5 นิ้วอะ4 นิ้ว5 นิ้วเนี่ยก็โอเคนะ โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ไปหล่นแล้วตัวหนึ่งตัวต้นไปแล้ว แม่งไซส์นี้หมดเลยเนาะ
อืม
สัตว์โคตรเกิดอะ บ้านไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ มันตัวแดง5เลย คัดไซส์มาเลยไม่มีตัวเล็กเลย ก็สรุปผลงานครับผมกับอะไรนะ คลองอะไรวะเกี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวเนี้ย
นะคลองอะไรนะ
อันนี้ตอนนี้เขาเรียกว่า
อะไรบัว
บ้านไผ่คอกวัว
ฮะ
อ๋อไผ่คอกงัว
อ่า
บ้านไผ่คอกงัวครับผมนี่ดูครับผม
อำเภอบาง
ครับ
อือ
โอ้ยโอ้ยยังหมดยังไม่หมด
ออกจะหมด
โอเค โอ้ย